สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรา มีสูตร บนนะคะ2ตัวมา1ตัวนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร2นะคะ หาเจอแล้วหาเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย <coughs> ผู้ใดนะคะที่จะ คำนวณสูตรพร้อมกับผู้คำนวณนะคะ เตรียมปากกาดินสอเรามาคำนวณไปด้วยกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวก1เท่ากับ9เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวนะคะ ก็คือ8และ9เลขที่ออกก็คือ3 9 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9บน มานะคะ9บวก5เป็น14 14บวก7เป็น21เราก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขเด่นบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ1และ2เลขที่ออกก็คือ8 1 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ1บน มานะคะ7บวก6เท่ากับ13 13บวก6เท่ากับ19เราก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เท่ากับ10เราก็ใส่0เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือ9และ0เลขที่ออกก็คือ9 9 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9บน มานะคะ7บวก6เท่ากับ13 13บวก5เท่ากับ18เราก็ใส่8นะคะ8บวกอีก1เท่ากับ9เราได้เลขเด่นบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ8และ9เลขที่ออกก็คือ0 8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9บน มานะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8เราก็ใส่8นะคะ8บวก1เท่ากับ9เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือ8และ9เลขที่ออกก็คือ8 9 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะมาทั้ง2ตำแหน่งนะคะมาทั้ง8และ9 7บวก5เท่ากับ12 12บวก9เท่ากับ21แล้วก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือ1และ2เลขที่ออกก็คือ0 5 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ1บน มานะคะ1บวก4เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือ3และ4เลขที่ออกก็คือ4 0 4เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ4บน มานะคะ1บวก5เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ10เราก็ใส่0นะคะ0บวกอีก1เท่ากับ1เราได้เลขเด่นบนนะคะก็คือ0และ1เลขที่ออกก็คือ6 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ1บนมานะคะ ค่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 63นะคะ3บวก7เท่ากับ10 10บวก0ก็เท่ากับ10เราก็ใส่0นะคะ0บวกอีก1เท่ากับ1เรารอผลนะคะ ค่ะ สำหรับสูตร2นะคะ2ตัวมา1ตัว <coughs> เราได้0และ1นะคะประจำงวดวันที่1ธันวาคม63นะคะเราได้0และ1เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่1ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลนะคะแล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากการคำนวณจากสถิตินะคะที่เขาออกมาแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 63 นี้ สำหรับสูตร2นะคะ2ตัวมา1ตัวนะคะที่เราคำนวณให้นะคะ เราคำนวณให้ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราเดินจริงนะคะเขาเข้ามา3งวดนะคะงวดแรกที่เราคำนวณให้นะคะก็คืองวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 63 ที่เราให้ไว้นะคะก็คือ4และ3เขามา404นะคะ เมื่อเข้ามานะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาลงให้ท่านใหม่นะคะในวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 63 ที่ผ่านมานะคะสูตร2 2ตัวมา1ตัว เราใช้คำว่าเดินต่อนะคะ เมื่อใดสูตรนั้นที่เข้านะคะ ผู้คำนวณก็จะใช้คำว่าลงคำนวณใหม่ก็คือคำว่าเดินต่อ เมื่องวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 16 พฤศจิกายนเราให้ไว้ก็คือ0และ1 เขามา 6 6 1 เมื่อเขายังเดินดีอยู่นะคะ ผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 63 นี้ ก็ได้ 0 และ 1 เขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะ เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 63 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะ ไม่เป็นที่ถูกใจท่านต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย เรามาดูสูตรนะคะ บางท่านนะคะอาจจะได้สูตรแล้วนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ให้มา 3 ครั้งแล้วนะคะ แต่ถ้าท่านที่มาดูใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ทราบสูตร เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรนะคะ เราใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 และบวกด้วยหลัก10หลังครั้งที่ 1 เท่ากับ x ตัวที่ 1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวกอีก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 2 เรามาดูตรงนี้กัน หลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 นะคะ ก็คือเลข 3 นะคะ หลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 ก็คือเลข 7 หลัก10หลังครั้งที่ 1 ก็คือเลข 0 เป็นที่มาของ 370 ค่ะ ท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะ แคปหน้าจอได้ แคปหน้าจอเลยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ และมีเวลาว่างนะคะ ก็ลองนั่งทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะ ผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติงเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 63 นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ